สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับ Wimol Chaya ซุปเปอร์สตาร์มโนคือเก่าพี่น้องจ๋ามาพบพ้อกันคือเก่าเลยจ้าพี่น้องหม่องเก่าพี่น้องเวทีนี่แหละพี่น้อง <laughs> เวทีน้อยๆคือเก่าบ่ได้ไปทักทายหมู่เจ้าหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยืนเว้าแวดๆจังซี่แหละพี่น้องมัวแต่แล่นขึ้นป่าขึ้นตะปูหาเก็บกินหมากไม้หมากไหล <laughs> หาเห็ดพุ่นล่ะพี่น้องนั่นติแหละกะจังว่าจังซี่แหละพี่น้องซุปเปอร์สตาร์เพิ่นบ่มีงานบ่มีคนมาเบิ่งบ่มีคนจ้าง สิเฮ็ดจังใดเพิ่นก็แล่นหากินงอกๆๆทั้งป่าทั้งภูพุ่นล่ะจังซั่นล่ะพี่น้องแน่พี่น้องป๊าดพี่น้องมื้อนี้คนยังมาหลายแท้เต็มข้างหน้าอยู่พี่น้องข่อยคือดีใจแท้คักก็ได้เข้ามาเข้ามาพี่น้องเอิ้นหมู่มานำเอิ้นหมู่มาหลายๆจ้ะพี่น้องนั่งฟังสักก่อนคราวหนึ่งจังไปให้กำลังแรงใจกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจังซั่นล่ะพี่น้องคนไทยเฮาบ่ทิ้งกันจ้ะพี่น้องดูแลสุขภาพให้เด้อพี่น้องเด้อจังซั่นล่ะพี่น้องจ๋า ข่อยก็มาเว้ามาโม้ขี้เขียวให้หมู่เจ้ามีความสุขความบันเทิงล่ะจ้ะพี่น้องผู้ใดมักก็มาผู้ใดบ่มักก็เรื่องของเจ้าจังซี่ล่ะพี่น้องตามนั่นล่ะอันผู้ใดฟ้าวก็ย่างก่อนพี่น้องผู้ใดบ่ทันฟ้าวก็นั่งนั่งนั่งซะก่อนพี่น้องจ๋า ข่อยได้บ่ฟ้าวบ่ฟังทางใดดอกพี่น้องคันข่อยฟ้าวไปจังซี่ข่อยก็อยากข่อยรวย <laughs> เฮ็ดแต่วิดีโอคักๆจังซี่พี่น้องฟ้าวที่แหละฟ้าวแล่นแล่นแล่นให้มันฮอดจุดมุ่งหมาย ข่อยบ่ฟ้าวดอกพี่น้องข่อยย้านข่อยบ่มีเงินอันบ่มีหม้องไว้เงินพี่น้อง จังซั่นล่ะตามนั่นนะจ๊ะพี่น้องข่อยก็แล่นคือเต่านี่แหละย่างคือเต่านี่แหละพี่น้อง ข่อยฮู้อยู่ว่ามันสิเป็นจังไดอนาคตข่อยพี่น้อง จังซั่นล่ะข่อยก็เลยบ่งึด ข่อยก็เฮ็ดเอาแต่ความสุขความบันเทิงคือเก่า ช่องน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องมีความสุขคันช่องใหญ่ขึ้นก็ต้องระวังนั่นระวังนี่พี่น้องอ้ายจะแม่นมันเมื่อยพี่น้องจังซั่นตัวพี่น้อง ช่องน้อยๆจังซี่แล้วแต่ติพี่น้องเฮ็ดก็เฮ็ดไปติพี่น้องเจ้าอยากเล่นอยากฮาวเจ้าก็เรื่องของเจ้าบ่ค่อยผิดปานใดพี่น้อง แต่กันใหญ่มาโตโตมาจังซี่เจ้าผิดเฮ็ดอันนั้นก็ผิดเฮ็ดอันนั้นก็ผิดโอ้ยข่อยก็เมื่อยข่อยจังซั่นล่ะพี่น้องเอาสบายใจพี่น้องอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ ข่อยก็อันคิดฮอดหมู่เจ้าล่ะพี่น้องข่อยเลยมายืนเว้าแวะๆอยู่จังซี่อันพ่อใหญ่ไปทำงานพี่น้องข่อยก็เลยมายืนเว้าได้ติพี่น้องจังซี่ล่ะมืดดึกปานใดก็ยืนเว้าเด้พี่น้องก็ยังว่าคิดฮอดไทเจ้า เขาบ่คิดฮอดก็สร้างดอกคิดฮอดเองพี่น้องช่องนี้เอาแต่ความสุขความบันเทิงพี่น้องหน้าตึงสุคนพี่น้องเข้ามานั่นจังซั่นล่ะพี่น้องก็ยังว่าอันข่อยก็คิดฮอดเวทีข่อยเต็มที่เลยพี่น้องมันบ่มีคนจ้างข่อยบ่มีคนเบิ่งข่อยพี่น้องจังซั่นติข่อยก็อยากฟ้อนอยากห่าวเลยเด้พี่น้องข่อยก็อยากเดินแบบเลยเด้พี่น้องข่อยคิดฮอดเวทีจ้ะจังซั่นล่ะ คือว่าจังสิแล่นขึ้นแต่ป่าหาแต่เห็ดพี่น้องหาเห็ดทางที่เยอรมันนี่ก็บ่แม่นของดีเด้จ้ะพี่น้องจ๋าอันทางข่อยอยู่ทางเยอรมันนี่เขาให้หาเห็ดได้ผู้มื้อหนึ่งน่ะคนละกิโลเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคนละ1กิโลเท่านั้นไม่เยอะนะจ๊ะข่อยก็สะออนคนอื่นเขานะจ๊ะพี่น้องเมืองประเทศอื่นเขาน่ะเขาเก็บเห็ดเยอะๆน่ะเขาขายลืมๆๆๆๆขายทั้งหมักไหม้หมักไหลจังซั่นพี่น้องเฮ้ยข่อยก็สะออนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเขาให้ขายได้แม่นบ่เอ้ยคันเขาให้เก็บขายได้ข่อยก็สิดีใจเด้อข่อยสิได้เงินจังซั่นล่ะพี่น้อง แต่ทางนี้บ่ได้เด้เยอรมันพี่น้องเข้มงวดระเบียบเพิ่นนี่ต้องเฮ็ดให้ถือกฎระเบียบเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหลาย คันตำรวจพ้อตำรวจเห็นนั่นจับเจ้าโดนปรับ จักเท่าใดเท่าพุ้น เสียเงินจะบ่แม่นน้อยพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นของเล่นนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้ห้าวหินๆๆๆเด้ข่อยนี่ จั่งซั้นล่ะ ข่อยก็ห้าวถ่ายรูปซื่อๆ ข่อยบ่ได้ว่าสิเก็บเหล้าเหล้าเหล้าเอามาเด้ข่อย จั่งซั้นติ เฮ็ดตามกฎระเบียบติพี่น้อง อันถึงบ่เห็นตำรวจบ่เห็นบ่แม่นเด้ คนย่างป่านำกันนั่นบ่อึดบ่อยากพี่น้อง เขาบ่เก็บได้ไทเขานั่น บัดนี้เขาโทรแจ้งติ บัดนี้ฮัลโหล เพิ่นว่าได้บัดนี้ มีนายอันนั้นนางอันนี้มาเก็บเห็ดเต็มถุงอากลากว่าซั่น จั่งซั้นเจ้าสิซวยพี่น้อง จั่งซั้นติพี่น้อง เขามาลัดปั๊บเสียเงินปุ๊บพุ้นล่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้ เสียปั๊บ บ่แม่นน้อยนะจ๊ะ ซื้อกินเนี่ยก็สิถูกกว่านั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะ แต่ว่ามันก็ฟินเนาะพี่น้องเนาะ อันทางอื่นเขาเนี่ยเขาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ละเมืองเนี่ยมันบ่คือกันนะจ๊ะเนาะ แต่หม่องข่อยอยู่บ่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ให้เก็บได้เท่านั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ห้าวดอกพี่น้อง ห้าวไปถ่ายรูปซื่อๆนิดเดียวพี่น้อง เอามาก็เอามาน้อยๆ เอามาก็กินบ่หมดดอก เห็ดนั่น จั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักก็มาล่ะ ผู้ใดบ่มักก็เรื่องของเจ้านะพี่น้องเนาะ อันบ่ว่ากันนะจ๊ะ ตามสบายช่องนี้ เอาที่สบายใจจ้ะ อันเมื่อยแล้วพี่น้อง เซาๆๆก่อนส่ำนี้มื้อนี้เนาะ อันมื้อใหม่จั่งมาคุยกันใหม่พี่น้อง ไปพี่น้อง ข่อยเมื่อยข่อยสินอนแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องจ๋า ขอบคุณจ้า คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนล่ะพี่น้อง อันบ่คิดฮอดข่อยก็ซ่าง ข่อยคิดฮอดหมู่เจ้าส่ำนั่นล่ะ ตามนั้นนะจ๊ะ